ก็กราบสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมเย่ซึ่งวันนี้นะครับนะ ผมก็จะมารีวิว mod นั่นเอง ซึ่ง mod ในครั้งนี้ก็น่าจะแบบสนุกมากเลยถ้าท่านผู้ชมได้เล่น นี่นะครับนะผมไม่ได้สร้างนะเนี่ยคือมันจะ spawn มาเองเลยนะครับนะ นั่นก็คือสิ่งก่อสร้างสวยๆงามๆเองนั่นเองนะครับนะ ก็ซึ่งใน mod นี้นะครับนะเขาจะเติมสิ่งก่อสร้างขึ้นมาใหญ่ๆเลยนะครับนะ แล้วก็จะมีพวกของใหม่ๆเข้ามาเต็มเลย เนี่ยให้ดูนี่แล้วก็มีอันนี้ แล้วก็มีตัวละครแปลกๆ แล้วก็ สิ่งก่อสร้างสวยๆนะครับนะ แต่ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมนั่นเอง โอเคนะครับ คือถ้าเราลง mod นี้เสร็จแล้วอาจจะ lag ๆนะผมไม่ได้ใส่ shader เพราะว่ามัน bug เยอะ โอเคนะครับนะ ในสิ่งก่อสร้างก็จะมีแบบ เป็นเมืองที่เละแล้วนะครับ ผมไม่ได้ระเบิดหรอกแต่มันมาอย่างนี้ แล้วก็มีต้นซากุระนั่นเองนะครับนะ ถ้าผมไปเรื่อยๆอาจจะเจอสิ่งก่อสร้างชิ้นต่อไปก็ได้ ผมลองไปเรื่อยๆสิ ผมเห็นในรูปนะครับ ใน mod อะมันมีแบบสิ่งก่อสร้างอะไรดำๆด้วยเนี่ยเหมือนใน Nether เลยโอ้โห โอ้โห เป็นเมืองเลยเนี่ย โอ้โหแหลกแหลกแหลกมาก ทำไมมีแต่เมืองนี้ โอ้ไม่ อือหือ map ไม่โหลดครับท่านผู้ชม อือหือถ้าใครที่จะเล่น mod mod นี้นะครับนะ อืม คือแบบ map ไม่โหลดเลยของผมเนี่ย เมื่อกี้นะ map เห็นอะไรใต้ดินด้วย โอเค ทางนี้ก็จะมีทางเดินและเหมือนบ้านญี่ปุ่นเลย ก็เป็นญี่ปุ่นอะไรเป็นต้นซากุระ เนี่ยผมลองเข้าไปเดเจอ โอ้โห ตัวอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย ตัวอะไร เหมือนไดโนเสาร์เลยแต่ไม่ใช่หรือเปล่าไม่รู้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันเลย โอเค ส่วนในตรงนี้นะครับนะ ก็จะเป็นบ้านญี่ปุ่นนั่นเองญี่ปุ่น โอ้ยโอ้ยโอ้ย เผลอทุบโทษที โอเคนะคะพอขึ้นไป ก็จะเจอกับ อะไรเนี่ย ที่ตีบวกเหรอ ไม่ใช่ดิ อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้ว แล้วก็มีทางขึ้นอีก ก็มีทางขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ มี <laughs> เยอะตรงไหนวะเนี่ยสามชั้นอาจถึงว่าเยอะอยู่ แต่คนสร้าง mod นี้ก็รายละเอียดดีเหมือนกันนะ สวยดี ผมว่าเล่นเอาชีวิตรอดยังเล่นได้เลยนะอันเนี้ยหรือว่าเป็นโลกของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคำขึ้นมาตลอด โอ้โห นี่มันจุดที่เกิดบอสนี่ โอ้โห นี่ก็จะมีบอสหลายตัวเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมขอถ่ายเมืองนี้ก่อน เมืองนี้มันดูสวยมาก ถ่ายมุมนี้แล้วกัน ถ่ายมุมนี้ โอเคนะครับนะ ไอตัวนี้มันคือลาบอดเจอร์ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มันคือช้างครับท่านผู้ชม แต่แค่ที่ใส่มันเหมือนลาบอดเยอร์ โอเค เราไปที่อื่นกันนะครับนะ ตรงนี้มันดูแหลกๆ เฮ้ย หมู่บ้านยัง spawn เลยอะไรวะ อุ้ยแหลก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 ท่านผู้ชมแหลกมาก เกมอัดดัดได้นะครับนะ คลิปนี้ผมรีวิวแค่แป๊บเดียวนะครับ mod mod นี้ mod นี้นะครับ เฮ้ยโลกนี้สวยอะอันนี้สวยอะท่านผู้ชม ขอถ่ายก่อน โอ้โหมีของอะไรเต็มเลยนะครับในหมู่บ้านอะไรอย่างงี้มะเนาะ ท่านผู้ชมแล้วมีหมู่บ้านด้วยเออตรงนั้นมีโอ่งอีอะไรมีอีกไหมผมลองบินไปดูสิ ตรงนี้มีโอ้โหต้นซากุระอีกแล้ว โอ้ย มีคำอะไรขึ้นมาด้วยท่านผู้ชมมันทำให้แหลกอ๋อ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วผมเข้าใจแล้วเวลาเราบินไปที่ไหนนะครับมันจะมีคำพวกนี้แล้วมันจะแหลกๆเพราะว่ามันกำลังจะทำของอยู่อุ้ยนี่สวยอ่ะขอถ่ายดิ สวยมากเลยครับนะนะครับนะ mod mod นี้นะครับผมแนะนำให้เล่นแต่มันสนุกมากแต่มันอาจจะเล็กหน่อยโอเค ไหนผมลองไปที่อื่นดิมันจะ spawn อะไรมั่งโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ผมว่าคลิปนี้ไม่ไหวแล้วนะ อ่ะลองลอยไปต่อลองไปต่อลอยไปต่อเอ้ยกำลังกำลังโหลด map อยู่ รอแป๊บนะครับเฮ้ยอุ้ยอุ้ย lag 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 มันโหลด map อยู่ครับท่านผู้ชม นี่ไง โหลด map อย่างนี้แหละ map อันเดิมเปล่าวะ โอ้โห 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 สวยงามว่ะ ผมชอบเลยแบบเนี้ยถ่ายไว้หน่อย โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ยังไม่จบหรอกนะผมมันเห็นผมเห็นในรูปมันมีสิ่งก่อสร้างเยอะมากเลยนะนี่มีคำอีกแล้วมีคำอีกแล้ว โอ้ อะไรกันเนี่ยอันนี้บ้านอะไรเนี่ยโอเคผมลองไปเรื่อยๆดิ เผื่อมีอะไร spawn อีก ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ <laughs> เจอหมู่บ้านแทนโอ้โห อะไรครับเนี่ย ไม่ spawn แล้วเหรอ มันก็จะมีโอกาสสุ่มสุ่มสุ่มนะคะมันจะสุ่มด้วยแหละเฮ้ย อะไร แท่นบูชาเหรอ โอ้ในกล่องมีอะไรอะ <laughs> มังกุฎเอ้ยหัวอะไรมังกุฎมั้ง ผมขอถ่ายรูปนี้เป็นรูปสุดท้ายแล้วแหละ ไม่รู้ผมได้รูปกี่รูปนะ สามสองหนึ่ง โอเคนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองไปสำรวจตรงที่ที่อีกสักที่หนึ่งแล้วกันแล้วผมจะก็จะจบคลิปนี้แล้วนะครับ ตรงไหนนะ ผมจะใช้ปีกบินเลย ดูแปลกๆแฮะ มันจะ spawn ให้ไหม บางทีก็ไม่ spawn นะครับนะมันแล้วแต่รอบเอ้า อะไรวะ ชืบโอเคได้แล้วโอ้โหโอ้โหเล็ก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 เมืองเมืองโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โหมีมีบอสกดเกิดด้วย ตรงนี้เป็นต้นไม้ที่สวยมากเลยนะคะผมลองถ่ายดูดีกว่า รูปสุดท้าย โอเคนะครับนะซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกผมมารีวิว mod นะครับผมจะรีวิวเป็นที่สุดท้ายแล้วเนาะคลิปนี้อาจจะแบบเบื่อๆนิดนึงนะแต่ผมแค่มารีวิวไงเออเดี๋ยวผมมี mod รีวิวผมก็จะมารีวิว ถ้าอยากรีวิวนะครับนะ เออ เดี๋ยวขึ้นก่อน ตรงนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับไหนดูบรรยากาศตอนมืดมันจะสวยแค่ไหนตรงนี้อะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะไปสำรวจที่ไหนที่ที่สุดท้ายแล้วนะครับคือ ตรงไหนดีอะ สำรวจตรงไหนดี ผมว่าสำรวจตรงนี้ดีกว่า เฮ้ยสวยตรงนี้สวยนะ อะไร spawn อีก โอ้ โอ้โห โอ้โห โอ้ยโอ้ย โอ้โหเข้าใกล้ไม่ได้เลยครับท่านผู้ชม เราเข้าใกล้อีกไหม เราเข้าใกล้อีกไหม เตรียมตัวระเบิดแน่เลยเอ้าไม่เกี่ยวดิอะไรอ่ะท่านผู้ชมอ๋อมันยิงมันยิง โอ้โหบ้านเละเลยนะครับนะก็ซึ่งวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับนะก่อนที่จะจบผมขอหลับตาสุ่มว่าผมจะได้ตัวอะไรผมจะได้มาเซเริ่ม ตัวนี้แล้วกันตัวอะไร สีฟ้า สีแดง เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้มันดูกวนๆนะมันเป็นไก่นะครับท่านผู้ชมโอเคนะครับนะวันนี้ก็จบไปก่อน โอเคนะครับซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทำไมหัวผมสั่นเนี่ยสงสัยน่าจะเหล็กนะครับโอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็ถ้าใครอยากเล่น mod นี้ผมไม่ได้ทิ้งลิงก์ไว้นะครับแต่ไปหาเอาผมว่ามีมันมีแอปหนึ่งนะครับลองไปโหลดดูนะมันมีพวก add-on texture อะไรพวกนี้เต็มเลยนะครับนะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ของผมเองบ๊ายบายบ๊ายบาย